เสียงอ่านบรรยายธรรมชุด พบธรรมวันพระ เรื่องไม่ควรประมาท จากโอวาทธรรมของพระอาจารย์สมฤกษ์ กตกุสโล เจ้าอาวาสวัดเขาช้างฟุบถาวรวนาราม บ้านประจันตคีรี ตำบลนาขอม อำเภอไพศาลี จังหวัดนครสวรรค์ ที่ท่านได้แสดงไว้ในวันพระ วันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก อัปปมาเทนะสัมปาเทถะ จงทำความไม่ประมาทให้ถึงพร้อม ก่อนที่พระพุทธเจ้าท่านจะปรินิพพาน ท่านเตือนไว้ว่า ชีวิตคนเรามันสั้น ไม่ควรประมาทในชีวิตของเราเอง ไม่มีใครรู้ว่าเราจะเกิดวันไหน และเราจะตายวันไหน ที่ไหน เมื่อไหร่ อย่าคิดว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งล้อเล่น พวกเราทุกคน ตราบใดที่ยังไม่เจ็บ ไม่แก่ และยังไม่ใกล้ตาย ก็ยังไม่เดือดร้อน เหมือนที่โบราณพูดว่า ไม่เห็นโลงศพ ไม่หลั่งน้ำตา ต่อเมื่อเริ่มใกล้จะตาย รู้ตัวแล้วว่าเป็นโรคร้ายแรง ถึงค่อยเริ่มคิดแล้ว จริงๆแล้วทุกคน ไม่ว่าจะอายุมาก จะอายุน้อย ทุกคนนับถอยหลังความตายได้ทั้งหมด ไม่มีใครหนีพ้นไปได้หรอก จะเร็วหรือจะช้าเท่านั้นเอง ให้หมั่นสะสมทำความดีกันไว้เหอะ ทำทาน รักษาศีล ภาวนา สร้างบุญสร้างกุศลไว้ ถึงเวลาที่เราจะต้องไปแล้ว อย่างน้อย เราก็มีต้นทุน มีบุญมีกุศลรองรับไว้ชาติหน้า มาทำตอนใกล้ตายแล้ว ยาก ได้น้อย ไม่ทันหรอก ลูกหลานก็ไม่ค่อยพาไป ไปเองก็ไม่ไหว แถมไม่มีกำลังใจจะทำแล้ว ร่างกายมันอ่อนแอ มันไม่เต็มร้อย บุญที่ได้ก็จะได้ไม่เต็มที่ พระพุทธเจ้าท่านถึงสอนไว้ว่า จงคิดถึงความตายไว้ตลอดเวลา ตั้งแต่ตื่นนอนจนไปถึงเข้านอนอีกครั้ง เพราะมันคือธรรมชาติของโลก ของทุกสิ่ง ของทุกชีวิต ข้อมูลเพิ่มเติมจาก Google เรื่องปัจฉิมโอวาท จงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเถิด พระพุทธองค์ได้ทรงห่วงใยตรัสสั่งเสียไว้ ในวันที่เสด็จดับขันธปรินิพพาน อันเป็นปัจฉิมโอวาทครั้งสุดท้าย ที่มีสาระสำคัญอย่างยิ่ง ได้ให้ไว้กับภิกษุ ภิกษุณี อุบาสกและอุบาสิกา เพื่อนำไปสมาทานปฏิบัติตน ตรงตามธรรมที่พระพุทธองค์ได้ทรงให้ไว้ เพื่อบรรลุผลแห่งการปฏิบัติธรรม ดังปัจฉิมโอวาทที่ว่า หันทธานิภิกขเวอมันตยามิโววายธัมมา สังขาราอัปปมาเทนะสัมปาเทถะ อายังตถาคตัสสะปัจฉิมาวาจา ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บัดนี้เราขอเตือนพวกเธอทั้งหลายว่า สังขารทั้งหลายมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา เธอทั้งหลายจงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเถิด นี่เป็นวาจาครั้งสุดท้ายของตถาคต อาตมาก็ขอฝากหลักจิตหลักใจในเรื่องนี้ไว้ให้กับทุกคนนะ เสียงอ่านบรรยายธรรมจากโอวาทธรรมของพระอาจารย์สมฤกษ์กตกุสโล เจ้าอาวาสวัดเขาช้างฟุบถาวรวนาราม ที่ท่านได้แสดงไว้ในวันพระ วันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก กาเลนะธัมมัสสวนัง เอตัมมังคลมุตตมัง การได้ฟังธรรมะตามกาล ถือเป็นมงคลชีวิตอย่างหนึ่ง